สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวรถมือสองของลีฟเพชรยนต์ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่องรถเก๋งมือสอง by ลีฟเพชรยนต์ช่องนี้ให้หน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการรีวิวคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วผมจะมาอัปเดตการรีวิวรถมือสองให้ชมกันทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็น Toyota C H R คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid High ตัวท็อปสุดของ C H R นะครับ ราคาป้ายแดงรุ่นนี้ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้เป็นมือสองแล้วนะครับ ราคาหายไปเกินครึ่ง นะครับ ว่าง่ายๆ ซื้อมือสอง สองคัน ยังราคาไม่เท่ากับป้ายแดงคันเดียวเลยนะครับ คันนี้นะตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ขอส่งเข้าประกวดได้เลย เป็นรถมือสอง ปี สองพันสิบแปด สภาพเนี่ย จัดว่าเป็นรถเก๋งมือสองเกรด A ได้เลยนะครับ ภายในภายนอกสภาพยังใหม่มาก เจ้าของเก่าเนี่ยใช้อย่างดูแลรักษาดีมากนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะฮะทั้งภายนอกภายใน ผมอยากให้ดูภายในกันก่อนเลยนะครับ ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับ พวกคอนโซลด้านหน้าอะไรตรงนี้ริ้วรอยไม่มีเลยนะให้ดูกันชัดๆได้เลยนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าเป็นรถมือสองเกรด A เลยนะฮะเนี่ยสภาพริ้วรอยอะไรตรงนี้ไม่มี นี่รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ใช้งานมาแล้ว เจ็ด ปี ไมล์เนี่ยประมาณแสนกว่าโลนะครับ เป็นสไตล์รถไฮบริดนะครับ เครื่อง พันแปดร้อย บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ อ่ะเนี่ยผมให้ดูนะริ้วรอยเนี่ยถือว่ามีน้อยมากๆนะครับสำหรับรถ เจ็ด ปี นะ ถือว่าดูแลรักษามาดีมาก ตรงนี้เป็น soft touch นะครับ บุนุ่มมานะคอนโซลด้านหน้าก็เป็นเป็น soft touch เพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของ C H R นะ Hybrid High นะครับ พวงมาลัยเนี่ยสภาพสวยเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะครับ สีดำ แล้วก็เป็น multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงมีมาแล้ว แล้วก็ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ ทางฝั่งนี้ นะ สภาพพวงมาลัยสวยเลย เบาะเนี่ยไม่มีขาดนะครับ เบาะสภาพสวยเป็นสีดำนะฮะ ทั้งเบาะฝั่งคนขับ เบาะฝั่งผู้โดยสารนะ แล้วก็เบาะหลังด้วย สภาพคันนี้ใครกำลังหารถมือสองที่ สภาพแบบเกรด A นะครับ สวยๆ มาดูคันนี้ได้เลยนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ เป็นตัวท็อปสุดของ C H R เลยนะครับ เนี่ยแผงประตูนะ สภาพสวยอย่างนี้เลยนะครับ บุนุ่มนะ ตรงนี้ นะ เป็นตัวท็อปสุด ออปชั่นจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ กระจก ไฟฟ้าแบบออโต้นะครับ ตรงนี้ ริ้วรอยตรงนี้นะฮะ ไม่มีนะครับ สภาพเนียนเลย ใสนะฮะ สวยๆ แผงประตูเนี่ยผมรับประกันแผงเดิมนะครับ คันนี้ทั้งคันไม่เคยชนหนักนะ เป็นรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาก่อนนะครับ ตัวถังเดิมทั้งคันนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยสภาพสวยอยู่ครบหมดเลยนะครับ กระจกเนี่ยเป็นของแท้นะ ทุกบานนะครับของ Toyota ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะ สภาพสีสวยนะครับ รอยบุบรอยลักยิ้มเนี่ยไม่มีนะครับ ไฟท้ายนะฮะไฟท้ายไฟหน้าทั้งหมดเลยดีกว่าเป็นของแท้ของเดิมหมดเลยนะครับของแท้เดิม Toyota ใครอยากได้รถมือสองสภาพเกรด A แล้วก็สภาพแบบเดิมทั้งคันนะครับเดิมโรงงานทั้งคันล้อก็เป็นล้อเดิมสีก็สีเดิมรถคันนี้ไม่เคยกลับสีสีนี้จากโรงงานเลยนะฮะเป็นสีเทานะครับตัวนี้ Hybrid High นะตัวท็อปสุดจะแพงกว่าตัวรองท็อปเนี่ย เก้าหมื่น นะครับราคาออกป้ายแดงเนี่ยดูเหลี่ยมสันคมด้านข้างตัวรถนะครับรอยบุบรอยลักยิ้มเนี่ยไม่มีนะครับด้านท้ายเนี่ยตรงเนี้ยรอยสะเก็ดหินอะไรไม่มีเลยนะครับปกติรถมือสองนะใช้ไปนานๆจะมีรอยสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ร่องต่อนะฮะร่องกันชนท้ายเนี่ยกับแก้มหลังนะฮะต่อกันแบบแนบชิดสนิทเลยนะครับสภาพสวยๆนะครับแผงประตูอะไรตรงนี้ของเดิมของแท้หมดเลยโครงสร้างเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับลองดูตรงนี้นะน็อตไม่เคยขันนะครับนี่ไม่มีร่องรอยการขันเลยนะครับสียังไม่มีรอยนะครับตรงนี้ประตูแท้เดิมแน่นอนนะฮะยางขอบประตูนะฮะสภาพสวยๆนะครับยังไม่เปื่อยนะนี่ยางสภาพดีนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยสวยแน่นอนอยู่ครบนะฮะเนี่ยโครงสร้างกล้ารับประกันได้เลยนะครับที่นี่เพชรยนต์ขายรถทุกคันนะครับรับประกันว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับไฟหน้านะสภาพใสๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับนี่รถใช้งานมาเจ็ดปีนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ Daytime Running Light อะไรมีหมดแล้วนะครับเซ็นเซอร์หน้าอะไรตรงนี้ใช้งานได้หมดเลยนะครับกันชนแน่นนะฮะยึดจับแน่นเลยนะครับตรงช่องลมตรงนี้นะไม่มีคีบแตกหักนะฮะสภาพสวยแม้แต่ไฟตัดหมอกเนี่ยใสๆเลยนะครับโครเมียมก็ยังเงานะครับโครเมียมสภาพสวยแบบนี้นะครับตรงนี้ด้านหน้าเนี่ยดูฝากระโปรงแท้เดิมนะครับรอยสะเก็ดหินรอยแมลงอะไรตรงนี้นะฮะไม่มีนะครับริ้วรอยเนี่ยน้อยมากนะครับเป็นรถที่สีภายนอกเนี่ยจัดให้ผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับรถตามอายุนะอ่ะอย่างตรงเนี้ยมีเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นรอยอ่ะสะเก็ดนิดนึงนะครับตรงนี้ไม่ต้องเก็บงานละเพราะว่าถ้าเก็บเดี๋ยวมันจะยิ่งเด่นกว่าเดิมนะครับนิดหน่อยนะครับถ้าไม่สังเกตจริงๆนะไอ้รอยเล็กๆน้อยๆพวกนี้มองไม่เห็นเลยนะครับอย่างตรงนี้นะครับนิดหน่อยนะนิดๆหน่อยๆไม่ต้องไปเก็บงานนะครับปล่อยได้ปล่อยเลยนะครับสภาพรอบคันโดยรวมมันสวยอยู่แล้วนะตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้นะโป่งซุ้มล้อด้านหน้าครับนะฮะสภาพของแท้ของเดิมเลยนะครับไม่มีรอยโป๊นะเคาะให้ดูนะบางๆแบบนี้เลยนะครับ นะเป็นรถสภาพพร้อมใช้เลยนะครับ C H R คันนี้นะฮะเดี๋ยวให้ดูเบาะหลังนะครับ สภาพสวยจริงคันนี้ นี่ฮะเบาะหลัง เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ สภาพเบาะยังใหม่ๆสวยๆนะ คันนี้นี่ส่งเข้าประกวดรถเกรด A ได้เลยนะครับ เนี่ยแผงประตูริ้วรอยอะไรไม่มีนะฮะสภาพแผงประตูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ช่องวางแก้วนะนี่ อ่ะกระจกเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับตัวนี้ ตัวท็อปสุดนะฮะมันจะได้เพิ่มมาจากตัวรองท็อปก็คือตัวมิดเนี่ย ทั้งหมด สิบสาม รายการนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้อ่านตรงนี้นะฮะกดหยุดคลิปแล้วก็อ่านดูได้เลยนะครับ อ่า ดิสเบรกนะครับหน้าหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยแม็กสวยนะไม่มีรอยถลอกนะครับยางเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะฮะยางนี่ปี ยี่สิบ นะ ไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนเป็นยางใหม่ให้นะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายรถให้ดูกันนะครับ โครงสร้างอะไรตรงนี้เดิมหมดเลยนะครับแก้มตรงนี้ไม่เคยโดนชนแน่นอนนะครับการรับประกันได้นะ ตัวประตูท้ายนะฮะประตูแท้เดิมนะเม็ดอาร์คนี่เห็นชัดเลยนะครับ นี่ของแท้เดิมแน่นอน นะครับยังไม่เคยโดนชนมานะครับ นี่สภาพเม็ดองเม็ดอาร์คนะสภาพสวยนะ นะครับนี่น็อตไม่เคยถอดนะฮะ ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ใครชอบการรีวิวรถมือสองแบบนี้นะครับกดติดตามได้นะครับที่ช่องนี้นะ ช่องรถเก๋งมือสอง by ลิฟเพชรยนต์นะครับ ก็จะมารีวิวให้ชมกันได้อยู่เรื่อยๆนะครับ อัปเดตคลิปกันเกือบทุกวันนะครับ ตัวถังด้านหลังนะครับตรงนี้สภาพเดิมเลยนะครับ นี่ซีลทางมะพร้าวนะฮะยังอยู่ครบเลยนะครับอยู่อยู่ครบในสภาพของเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ใครนะที่กำลังหา C H R ตัวท็อปสุดนะครับคันนี้ปี สองพันสิบแปด ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เป็นรถสภาพเดิมทั้งคันน็อตไม่เคยขยับ นะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ เจ้าหน้าที่จะนำเอกสารเข้าไปให้ลูกค้าเซ็นถึงหน้าบ้านเลย
ช่องแอร์นี่คีบสภาพสวยเลยนะครับ คีบไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะ นี่ นะช่องแอร์สภาพใหม่ๆดีๆเลยนะครับ แอร์ให้มาเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบถุงผ้านะดีไซน์แบบนี้หัวเกียร์สภาพสวยเลยนะครับนี่ อ่ะผมโฟกัสให้มันชัดๆนะ ไม่มีรอยถลอกนะครับ หัวเกียร์สภาพสวย นะเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้นะครับ auto brake hold อะไรมีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โหมด อี วี โหมดนะฮะ โหมด อี วี มีให้ใช้นะครับ ตรงนี้นะคอนโซลกลางนะสภาพสวยๆแบบนี้นะรอยถลอกนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับ ดูที่เท้าแขนตรงกลางนะฮะนี่สภาพหนังสวยๆนะครับ ไม่มีรอยขาดนะ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะคันนี้ นะมีตรงนี้หนึ่งนะครับ มีที่พวงมาลัย ที่เสา A นะครับ ข้างหน้าซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงหัวเข่าของคนขับนะฮะ หก อีกใบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ บนคอนโซลหน้าด้านซ้ายฝั่งผู้โดยสาร นี่แผ่นเพจของแท้ของเดิมนะครับ รถผลิตเดือนเมษาปี สองพันสิบแปด ใช้เครื่องยนต์ สอง แซด อาร์ ตัวถัง แซด วาย เอ็กซ์ วัน นะฮะ อันนี้เป็นแผ่นเพจแท้ของเดิมโรงงานนะครับ ติดอยู่ที่เสา B ด้านซ้ายนะครับ ฝั่งผู้โดยสารมีน็อตแท้เดิมไม่เคยขยับนะคันนี้ นะยืนยันอีกทีนะโครงสร้าง ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับสำหรับ C H R หนึ่งจุดแปด Hybrid High คันนี้ ป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ มือสอง รถเจ็ดปี สภาพยังดีๆ วิ่งมาแค่แสนสองหมื่นโล ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กลับไม่กออย่างแน่นอนนะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ใครสนใจคันนี้นะครับ เบอร์โทรขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ มาดูรถตัวจริงได้ที่มินบุรี เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ ศูนย์หกสอง สามศูนย์ห้า แปดสี่แปดหก จะโทรหรือจะเอาเบอร์นี้ไป add ไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะฮะ add ผ่าน ไอ ดี ไลน์ หรือจะ add ที่เบอร์โทรเลยก็ได้นะครับ ศูนย์หกสอง สามศูนย์ห้า แปดสี่แปดหก เบอร์ผมเองรีบเพชรยนต์นะครับ ใครชอบดูการรีวิวแบบนี้นะ กดติดตามไว้นะครับ ที่ช่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงดูภายในห้องเครื่องกันนะครับ แล้วก็โครงสร้างด้านหน้าแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะฮะ อ่า ให้เห็นในคลิปเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ แทบจะไม่ต้องบรรยายอะไรเลยนะฮะ สภาพเครื่องรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า ดูแลรักษามาดีมาก สภาพยังใหม่เอี่ยมทุกจุดเลยนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ ตรงนี้นะฮะ ของแท้ของเดิมแน่นอน เพราะว่าน็อตไม่เคยถอดนะครับ ดูเม็ดองเม็ดอาร์คนี่ อาจจะอยู่ลึกหน่อยนะครับ เม็ดอาร์คนี่สภาพเดิมของโรงงานเลยนะฮะ คันนี้ไม่เคยโดนชนด้านนี้มาแน่นอนนะครับ ตัวคานหน้านะครับ ตรงนี้ คานหน้า เป็นของแท้ของเดิมนะครับ อ่า น็อตตรงนี้นะฮะ น็อตไม่เคยถอดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ อ่ะ พยายามให้ดูใกล้ๆนะ น็อตไม่มีรอยขันไขนะครับ ด้านหน้าโครงสร้างตรงนี้ของแท้เดิมแน่นอนนะครับ นี่พยายามให้ดูนะตรงนี้ นะครับ ส่วนประกอบนะครับของเครื่องยนต์ด้านข้างนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะครับสภาพใหม่อย่างที่เห็นในคลิปแบบนี้เลยนะครับ นะเป็นรถมือสองเกรด A จริงๆนะครับคันนี้กับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะฮะ แก้มด้านนี้นะฮะอาจจะเห็นได้ชัดหน่อยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับนี่ สภาพเดิมนะฮะของแท้ของเดิมโรงงานแน่นอนนะครับตรงนี้ เม็ดอาร์คสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะได้ไปเป็นรถสภาพเดิมโรงงานที่ สมบูรณ์แบบนะครับ เป็นรถที่เก็บดูแลรักษามาอย่างดี นะ โครงสร้างสภาพทุกอย่างนี้ก็คือเดิมโรงงานจริงๆนะฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยถอดนะครับดูน็อตตรงนี้นะ ฝากระโปรงเดิมแท้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะฮะเนี่ยซีลกาวนะฮะ ซีลกาวยังนิ่มๆอยู่เลยนะครับ สติกเกอร์มอกนะฮะของเดิมจากโรงงานอะไรนี้แปะอยู่ครบนะครับ แผ่นรองกันความร้อน กันเสียงนะฮะตรงนี้สภาพดีนะฮะยังไม่ห้อยเยอะ ใครที่สนใจ Toyota C H R คันนี้นะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบแปด ทักแชทหรือแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด หก นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ